มาดูเจ้าช้างปี 49นะครับ เมื่อวานก็ไปเอาเกลียวดันมาแล้วเลย มาอัปเดตกันหน่อย ปีนี้จะมีทำตรงไหนบ้างนะก็มีตรงนี้นะ แต่ก่อนมันอ้าออกเกินไปนะ ตรงนี้ก็เลยทำให้มันตรงๆนะเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเกลียวดัน เกลียวดันเนี่ยของอู่ช่างสิทธิ์นะ 19,000นะเพื่อน สวยไป ดูทรงใช้ได้เลยนะเพื่อนนะ สวยเลยล่ะ แล้วก็มีใส่ท่อนะท่อก็ยกใส่กันแล้ว ท่อที่ก็เป็นท่อมือสองนะ แล้วก็ทำฐานรองมันนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเหล็กรองอีกชั้นหนึ่งนะ ตัวค้ำอยู่ตรงนี้สเตอร์นี่ก็สั่งแบบสเตอร์ผ่ามานะ2ตัวเลย เท่าไหร่นะ 3,000 กว่าบาทนะ เขาว่าเขาจะส่งให้วันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะมันเป็นยังไงนะสเตอร์ผ่า ผมว่ามันน่าจะดีนะมันเราถอดง่ายดีนะเวลาเปลี่ยนลูกปืน สเตอร์เนี่ยมันตอกไม่ค่อยออกนะเวลาตอกเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ย มันชอบแน่นนะ เพลาตัวนี้มันเป็นเพลานิ้วครึ่งนะเนี่ยเพื่อนลูกปืนเบอร์208ก็น่าจะได้เปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนวินไปด้วยนะเพราะว่าของเก่ามันเสียมันแล้ว เนี่ยดูดิ พอเชื่อมแล้วเชื่อมอีกนะเพื่อน ของเก่ารูดมาแล้วนะ เชื่อมพอกใช้ตั้งหลายปีแล้ว เราก็เปลี่ยน control นั้นเพื่อนนี่ เปลี่ยน control แล้วก็เปลี่ยนสายไฮดรอลิกนะ control ของเดิมมัน2ช่องนะอันนี้เปลี่ยนเป็น3ช่อง แล้วก็เปลี่ยนสายด้วยนะสายนี้ก็เอาไปอัดมานะ สายนี้ก็เส้นละ6 เมตรนะ 4,000 ราคาเท่าไหร่ 4,000 กว่าบาทนะ2เส้นแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะเนี่ย สายอัดนะ สายไหลกลับไม่ได้เปลี่ยนนะสายไหลกลับไม่มีแรงดันนะ สายไฮดรอลิกนี่ไปอัดมา 4,000 กว่าบาทนะ control 3แกนนะ P80 แล้วก็ทำขาเพื่อนๆนะ เนี่ยทำขาไปขึ้นไปเพิ่มตัวหนึ่งนะ ตัวโยกท่อ ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวานั่นเพื่อนนะก็ทำง่ายๆไม่มีอะไร ก็ทำตำแหน่งเดิมเลย เนี่ยนะ อันนี้เป็นตัวจามเนาะ ก็เป็นขาตัวนี้นะที่ทำเพิ่มมานะเพื่อนนะนี่ ผมซื้อท่อมีกระบอกมาด้วยนะ2 ตัว น่าจะราคา 8,000 ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อน มีกระบอก2 ตัวแล้วก็ท่อตัวเนี้ยนะแล้วก็ชุดตัวหม้อลองชุดนะเพื่อน ผมซื้อมาน่าจะ 8,000 นะถ้าจำไม่ผิดนะ ยอยเดิมมันสั้นไปนั้นเพื่อนนะใช้ไม่ได้นะเนี่ย เหมือนมันยอยไม่ตรงรุ่นนะที่เขาใส่มาเนี่ยเราก็ต่อ ยืดไม่ออกด้วยเนี่ย กำลังจะแปลงเอายอยเก่ามาใส่นะ เนี่ย แต่ว่าหน้าแปลนก็ไม่เหมือนกันอีกเนี่ย ต้องทำให้เสร็จเลย เนี่ยนะตัวนี้เป็นตัวยกขึ้นยกลงนะ เจ้าช้างมันไม่มีกระดูกในอุ้มนะเพื่อนนะมันต้องทำข้างนอกนะเนี่ย เลยออกมาเป็นแบบนี้นะ เขาเหล็กแปะเลยเหล็กแปะข้างนอกเลย มันก็จะดุ้งหน่อยหนึ่งแหละตรงเนี้ย เวลายกขึ้นยกลงก็ดุ้งหน่อยหนึ่ง ถ้ายกแรงอะนะมันก็จะดุ้งแหละ มันก็ธรรมดามันนะ จะลองใช้ดูก่อนนะว่ามันจะ แตกไหม ถ้าแตกก็ต้องเสริมไปอีกนะทำกระดูกให้มันอีก ท่อนนี้จะเป็นยกขึ้นยกลงนะเพื่อนนะ ท่อนล่างจะเป็น อ้าออกนะเนี่ย ช่วงล่างก็ประกอบเสร็จไปหมดแล้วนะไปลองวิ่งมาแล้ว ช่วงล่างก็เปลี่ยนสเตอร์เป็น roller นะ โซ่เดิม แต่ว่ากลับทางนะกลับข้างนะ เอาข้างซ้ายไปไว้ข้างขวานะ สลับกัน แต่ว่าเอาทางเดิมนะ ทางเดิมก็คือแบบเนี่ยทางเดิมเลย เห็นรูน็อตไหมเห็นน็อตไหม เนี่ยนะ มันต้องเป็นทางแบบนี้นะเพื่อนนะ ทางบ้านผมเป็นดินทรายนะเพื่อน ถ้าใส่อีกทางนึงอะ ดินทรายจะยัดข้อนั่นเพื่อน เพราะว่าเคยเจอกับตัวเองแล้วนะคันนี้แหละ ที่ซื้อมาปีแรกเลยนะ เขาใส่อีกทางนึงอะเอาทางนี้ลงนะเนี่ยเอาทางนี้ลง แล้ววิ่งวิ่งไปดินทรายมันยัดคอเพื่อน ขยับไม่ได้เลย ก็งัดอยู่นานกว่าจะได้นะเพื่อนเสียเวลาตั้งนาน ถ้าเป็นดินทรายต้องใส่แบบนี้นั่นเพื่อนนะเนี่ย เอาทางมันจะมีทางเล็กกับทางใหญ่ใช่ไหมเนี่ยเอาทางเล็กลง เห็นไหมเนี่ยเห็นน็อตไหม ทางดินทรายยัดคอครับ ผมยัดแล้วเดินไม่ได้เลยนะเพื่อนตึงเลยเนี่ย ต้องเสียเวลาคลาย เพลานี่ก็สั้นไปหน่อยนะ เพลาตัวในอุ้มนะเพลาหลังนอน แต่ว่าก็แก้ไขเอาพอ ก็เฉลี่ยกันนะสองฝั่งนะให้มัน พอใส่ได้นะ ให้ดีมต้องยื่นออกมาสักหน่อยนะ เพลาเนี่ย ตั้งแต่พานส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องได้เปลี่ยนนะ พานก็ยังใช้ได้ปีนึง ภาคเกษตรใช้ได้ประมาณสัก2 ปี 3 ปีนั่นเพื่อนประมาณ 3,000 ไร่นะ 2,000 ไร่ 3,000 ไร่ประมาณนี้เนี่ย เครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว หม้อน้ำผมว่าจะเปลี่ยนใหม่เลยแต่ว่างบหมดไปแล้ว ผมต้องใช้แบบนี้ไปก่อน ก็มีเปลี่ยนเช็คเกลียวเช็คเปลี่ยนลูกปืนนะเพื่อน เช็คเกลียวเปลี่ยนลูกปืน ตัวนี้ไม่ได้ใส่เลย เช็คเกลียวทุกตัวนะ อันนี้ผมจะทำหน้าต่างไว้เลยนะเพื่อนนะเนี่ย ทำให้ แรกๆเอามามันชอบติดป่องนะผมก็เลยทำหน้าต่างไว้เนี่ย แต่ว่าหลังจากที่ทดวินไปก็ ไม่ได้เปิดเลยนะเพื่อนนะปัญหาก็จบไปแล้ว ป่องนี้ก็ไว้เปิดดูก็ได้นะเพื่อน เผื่อมีอะไรยัด เนี่ยผมทำแบบถอดได้ไหม เนี่ยนะ ผมจะขยายซี่รอบข้างในด้วยนะเพื่อนนะ ลืมถ่ายดูนะ ขยาย ซี่รอบให้มันสูงกว่าเดิมอ่ะเพื่อนเนี่ยขยายให้มันสูงขึ้นมาเนี่ย ประมาณเนี้ย เพื่อที่ให้ ฟางตรงนี้มันออกได้สะดวกนะ ไม่ได้ถ่ายเพื่อนดูนะตู้ก็ปิดไปแล้ว เนี่ยนะ ถ้าเดิมๆมันชอบติดตรงนี้นะเพื่อนเนี่ย ชอบติดปากปล่อง แต่นี่มันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะ เพลาเปลี่ยนเป็นเพลานิ้วสองใส่ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ลองปั่นลองใส่สายพานดูเลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนนะ สายพานก็น่าจะได้เปลี่ยน เป็นบางเส้นนะ เกลียวยังไม่ได้ใส่เลยเพื่อน เนี่ย เกลียวก็เหลือบางนะ ก็เชื่อมซ่อม ใช้ไปก่อนนะ มันก็ยังพอใช้ได้นะเพื่อนนะ นี่นะแขนมันสั้นนะแขนติดรถมาติดท่อมามันสั้นนะ ก็เลยเอาแขนนี้ไปใส่นะ อันนี้จะยาวกว่า เนี่ย กำลังถอดอยู่ เดี๋ยวได้ลงเกี่ยววันไหนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกทีนั้นเพื่อนนะสวัสดีครับ